ครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ลาวหญิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่อง Song ชาแนล เช้าวันหลัง สลากกินแบ่งรัฐบาลออก <laughs> ยังได้โชคดีกันบ่พี่น้อง <laughs> คนก็ดูคลิป ปอมแปมอติพร ลาวหญิงบอกเขาก็ได้กันทั่วโอ้ยเราไม่ได้ดูคลิปนั้นมันก็เลยดวงดวง ดีใจน้ำเพิ่น ที่ได้น้ำเด้อเจ็ดแปดแปดเจ็ดนั่น สลากกินแบ่งรัฐบาล
ว่านแกได้เรียนไหมหนูแกได้เรียนได้ซื้อไหม
มันจะออกมันจะออกแปดแปดมันก็ยังไงอยู่มันออกแปดเจ็ด
จ้า
ซื้อกันเบิด <laughs> ซื้อกันเบิดทุกคน
เว้ยมันก็เป็นไงทุกทีครับ ผลออกกันนี่แหละงวดต่อมาก็ออกนะใกล้เคียงกันนี่แหละ
นั่นเด้
ออกอยู่นี่แหละ
เป็นไงมาขึ้นมาขึ้น สารคาม ครับเอาลาวหญิงสารคามมาคืนก็มีฝนไปปล่อยมีฝนนั่นแต่ก็เล่นได้เนาะครับเนาะเออ พวงมาลัยล้นหลาม สาวน้อยเพชรบ้านเพลงมือนี้ล่ะมือนี้มือนี้ มือนี้เล่นอยู่ใสมือนี้ มือนี้ ว่างมือนี้ว่างสิบเจ็ดว่าง มืออื่นกาฬสินธุ์ สิบแปดนะครับเนาะกุชินารายณ์กุชินารายณ์กาฬสินธุ์ ใกล้แล้วใกล้แล้ว งวดเข้ามาทุกทีแล้วใกล้จะถึงวันปิดวง
วันหวยออกจำไว้เด้อที่หลังหลวงพ่อให้กระตังไม่ต้องเอา
แม่น
ให้ฉันซะ
ใช่ใช่ต้องต้องให้
เอาดอกว่าแกเอาซะฉันไม่เอาแล้วฉันจะฉันจะเอากองใหญ่มาไง
คนอื่นตัว ใช่ เออเอาคนอื่นตัวต้องให้นี่
ปัดหลาบ
ไม่น่าเชื่อนะว่าไปทิ้งได้ยังไง วันนี้ก็ได้มาทำภัตตาหารถวายภัตตาหารหลวงปู่สุขเนาะครับเนาะเอา วันนี้วันเสาร์น่าจะมากันสายๆอยู่ เมื่อวานคนก็มาเยอะอยู่ญาติโยม ช่วง เวลาเก้าโมงกว่าๆเนาะจะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่ตอนนี้หลวงปู่ก็ได้มานั่งรอญาติโยมนั่นมาแล้วเริ่มทยอยมา ฝนก็ตกดีพี่น้องเอ้ยมาตกทุกวันเอ๊ะ อืม ตะลอยจัดการ <laughs>
ได้ยินแต่เขาตรงนั้นมันวิ่งมา
บุญทิ้ง
มาทำจังหันมันมาเห่ามากัด
บุญทิ้งมันแลเห็นมันแลเห็น หมูมัน
อืม
ข้างนอกวัดนู่นนอก
หมามามาได้นี่
ญาติโยมก็ตกใจเลย <laughs> นู่นมันแลไปทางทางหมดเลยแสดงว่าวิ่งผ่านทางอะไรไปนู่นเลย อืมเอาครับมีญาติโยมมากราบหลวงปู่เอา
ฝันเห็นแต่ผีคืนก่อนกับผีอำมาคืนนี่กับฝันเห็นผี
อืม ก็แสดงความยินดีหลายๆท่านหลายๆคนนะครับเนาะที่โชคดี
ก็ได้น้องไม่ต้อง
เจ็ดแปดยีลา อืม อืมพยาย การใช้ก็ ทะเบียนรถบ่อืม เอา ดีใจนำผู้โชคดีนำคนบ่ ยังบ่ทันมีโชคของวันนาว่ากันไหม
ยังไม่ทันถึงคิวเอง
ยังกันถึงคิวเฮา
เออ
ต้องมีสักวันวันท่องไว้อันนี้ต้องมีสักวันท่องไว้อืม
เดี๋ยวสักต้องมีสักวันแหละ อย่าอย่าลืมอย่าลืมสื่อก็พอ
นั่นเลยโอ้ พอเตรียมบ่ายมาฝนก็ลงบ่ายมาฝนก็ลงนะครับเนาะเอา
ต้องเล่นกีฬาเดี๋ยวจ้าตัง
หลายพื้นที่นะครับเนาะเช่น เมื่อวานถนนสายบางนาตราดโอ้ติดวินาศสันตโรเขาบอก เนื่องจากอาจจะมีช่วงเส้นทางที่มีน้ำท่วมเนาะครับเนาะโอ้พี่น้องเลย เอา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 ชุมชนเมืองก็ว่ากันไป ชุมชนบ้านนอกเข้ากับฝนฟ้ากันมาบ่อยคือกันเอาพืชทางการเกษตรก็ มี น้ำท่วม อาจจะมีเสียหายนะครับเนาะถ้ามัน มาทุกวันแบบนี้ โดยเฉพาะมันสำปะหลัง <laughs> ราคาไม่ราคาก็ไม่ดีมาเจอน้ำท่วมอีก <laughs> โอ้ ข้าวโพดเอาครับ ช่วงนี้สินค้าทางด้านการเกษตรก็ ราคาก็ไม่ดี บาง เจ้าบางแปลงเนาะครับเนาะหว่านข้าวแล้วก็ น้ำท่วมเอา ถ้ามันเหือดช้านะครับก็จะเสียหายเนาะครับเนาะโอ้เอาทำหาทำหาครับ ภาวนาทุกพื้นที่นะครับเนาะ อย่ามี พวกอุทกภัยนะครับเนาะ มา ทำลายพืชผลทางด้านการเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ
มันเป็นยังไง
หลวงปู่ นั่งอ่านหนังสือนะครับตาใสเจ้าแล้วหลวงปู่บ่ต้องใช้แว่นเนาะโอ้ยเฮาเราต้องใช้แว่นหลวงปู่นี่ บ่ต้องใช้แว่นเลยครับนั่น <laughs> อ่านหนังสือบ่ต้องใช้แว่น
ปชีปชีเออเออย่าพาไปฉี่ย่าพาไปฉี่
แปดสิบเก้าปีแล้วนี่เขามาแปดสิบเก้าได้
ย่าพาไปฉี่
หลายเดือนละ เจ็ดแปดเดือนละ
เอาโทรศัพท์วางไว้นี่ก่อนโทรศัพท์วางไว้นี่ เออโทรศัพท์วางไว้นี่ก็ไปฉี่ไป ไปย่าพาไป ปชีปชีเออเออย่าพาไปฉี่ย่าพาไปฉี่
แปดสิบเก้าปีแล้วนี่เขามาแปดสิบเก้าได้
ย่าพาไปฉี่
หลายเดือนละ เจ็ดแปดเดือนละ
เอาโทรศัพท์วางไว้นี่ก่อนโทรศัพท์วางไว้นี่ เออโทรศัพท์วางไว้นี่ก็ไปฉี่ไป ไปย่าพาไป เออเดี๋ยวค่อยกินน้ำให้ฉี่ก่อน
ครับเดี๋ยวช่วงเวลาเก้าโมงกว่าๆแล้วจะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่เนาะตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงแปดโมงกว่า ญาติโยมก็เริ่มทยอยมานะครับวันนี้วันเสาร์วันหยุดนะครับบาง บางที่บางท่านก็ ยังทำงานอยู่นะครับบางท่านก็หยุดวันอาทิตย์เนาะครับเอา ว่ากันไปนะครับเนาะ มีงานให้ทำถือว่าโชคดีเนาะครับเนาะพี่น้อง ที่มีงานทำ ครับเอาสำหรับคลิปนี้และนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ฝากกดติดตามช่อง Song ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับ